ครับวันนี้เอา YARIS รถเดิมนะครับรถเดิมเครื่องเดิมมาลอง แต่รถคันนี้ เดิมทีก่อนจูนเนี่ย ก็คือ รถจะวิ่งแบบว่าเบอร์เบอร์หน่อยนะครับเบอร์เบอร์มันคือเป็นอาการอะไรนะมันเป็นอาการ น้ำมันส่วนผสมไม่ได้นะครับการ mix ไม่ได้นะครับ เพราะอะไรถึงไม่ได้ครับรถคันนี้มันไม่รถเดิมจริงๆ คือมันเป็นจากท่อไอเสียมานะครับ คือทำท่อมาแล้วมันเป็น อันนี้ในคลิปนี้ก็จะ อธิบายว่าทำไมทำท่อแล้วมันถึงเป็นนะครับจากเริ่มต้นเลยบางคนก็บอกว่าพอทำท่อแล้วมันต้องจูนนะครับทำไมมันต้องจูนนะครับมันก็มีเหตุผลมันอยู่นะครับ ท่อไอเสียเนี่ยนะฮะ คือ ท่อไอเสียเนี่ยแต่ก่อนผมทำเองเลยที่บ้านคือใช้คำว่าผลิตเลยดีกว่านะครับเป็นผู้ผลิตเลยนะฮะ เพราะนั้นเราจะรู้เรื่องท่อหมดเลยนะครับตั้งแต่ทำฝานะครับ ทำไส้กลางนะครับ เจาะรูอัดใยแก้วนะครับขั้นตอนมันก็คือว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีเครื่องปั๊มนะครับ มันใช้การตอกฝาเอานะครับจะมีแม่แบบนะครับเป็นแม่แบบกลมๆเป็นเหล็กหนาๆตัดนะครับ แล้วคราวนี้ เราจะเอาคีมล็อก นะครับคีมล็อกน่าจะเป็นไว้กิฟนะชั่วโมงนั้นก็ต้องไว้กิฟนะฮะกับปากกาจับงานนะฮะคีมล็อกไว้กิฟ2ตัวจับด้านข้างแล้วปากกาจับงานจับด้านล่างเป็น3มุมนะครับ แล้วก็ตอกนะครับ พอตอกเนี่ยมันจะหุบเข้ามาทำให้ตัวฝาเนี่ยเหมือนฝากระป๋องนมคล้ายๆกันนะแล้วคือ ฝามันจะเป็นเหมือนแอนขึ้นมาอย่างนี้จะเหมือนคล้ายๆฝากระปุกออมสินนะฮะ แล้วไอ้ตรงกลางเนี่ย ท่อตรงกลางไอ้ตัวเสื้อมันนะครับเสื้อมันก็คือ จะใช้การตัดเหล็กแผ่นแล้วใช้เครื่องม้วนเหมือนเครื่องบดปลาหมึกนะฮะ มันจะเป็น3ลูกกลิ้งม้วนพอเราดัด curve มันเนี่ยลูกกลิ้งมันจะเป็น3อันมันจะมีลูกกลิ้งที่ประคอง2อันแล้วลูกกลิ้งที่ดันขึ้น ลูกกลิ้งดันขึ้นเนี่ยจะเป็นปรับองศามันจะม้วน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 นะครับถ้าปรับมากไปมันจะแอนมากนะครับเราก็จะปรับ คือพวกนี้มันไม่มีระยะนะครับใช้อาศัยใช้มือเลยนะครับใช้ความชำนาญนะฮะ แล้วก็ม้วนพอม้วนพอมันมาบรรจบกันเนี่ย ตรงที่เชื่อมเนี่ยเราไม่ใช้ ไฟฟ้าเชื่อมนะใช้แก๊สนะครับเป็นการไล่น้ำเหล็กเขาเรียกไล่น้ำเหล็กนะใช้อะเซทิลีนเนี่ยนะครับหัวแก๊สไปเป่านะครับ เป่าเพื่อที่จะ ไล่น้ำเหล็กให้มันติดกันโดยไม่ใช้ลวดเชื่อมนะครับต้องใช้ฝีมืออย่างเดียวเลยนะฮะแต่ก่อนมันไม่มีเทคโนโลยีนะก็ใช้ไล่น้ำเหล็กพอไล่น้ำเหล็กมาพอมันติดกันเสร็จปุ๊บ มันก็จะได้เป็นเสื้อกลางกลมๆคราวนี้ฝาเนี่ยก็เป็นกระป๋องนมมาปิดนะฮะคล้ายๆฝากระป๋องนมมาปิด ครับพอปิดเสร็จแล้วทำไงนะฮะ แต่ยังไม่ได้ปิดนะอันนี้คือหมายถึงพอได้เสื้อได้ฝาเราปิดฝาข้างหนึ่งก่อน แล้วก็ถ้าท่อเป็นท่อตรง จะปิดหัวท้ายแล้วยัด ไอตัวแป๊บกลางแป๊บกลางจะใช้เจาะรูแบบประมาณสักเขาเรียกว่าน็อตประมาณน็อตเบอร์6เบอร์7ประมาณนี้ นะครับ เจาะรูด้วยมือเลยนะฮะแต่ก่อนที่ จะปิดฝายข้างเนี่ยคือเสื้อเราปิดฝายข้างรอเราใส่ยัดไส้กลาง แล้วเราจะตำใยแก้วรอบๆตำใยแก้วรอบๆอันนี้เขาเรียกว่าไส้ตรงนะครับ แล้วก็ปิดฝาเข้าไป คราวนี้ มันก็จะได้หม้อพักกลางแบบ ไม่ได้มีห้องกลางเป็นไส้ตรงเขาเรียกไส้ตรงหม้อพักกลางเป็นไส้ตรงนะหม้อพักอันเนี้ยที่ใส่รถกันคันเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ แล้ว หม้อพักสองห้องเป็นไงหม้อพักสองห้องก็คือ เสื้อนึกถึงเสื้อเมื่อกี้กลมๆกระบอกกลมๆเหมือนเอากระป๋องโค้กมาตัดหัวท้าย นะครับแล้วคราวนี้ อีกฝั่งหนึ่ง มันจะเป็น แป๊บเยื้องและอีกฝั่งหนึ่งเป็นแป๊บเยื้องเหมือนเราใส่แป๊บเยื้องกันอย่างนี้ คือให้ไอเสียมันพุ่งไปแล้วก็ ไปวนอีกข้างหนึ่งแล้วกว่าจะกลับมาได้เนี่ยมันจะเหมือนเป็นลักษณะว่าใช้ ในห้องกลมๆนะฮะใช้แป๊บแย่เข้าไปเยื้องอย่างนี้ปกติเป็นแป๊บตรงอย่างนี้แต่เราเยื้องนี้ แล้วจะมีห้องกลางอันหนึ่ง คือว่า ไอตัวไอเสียตัวเนี้ย ต้องวิ่งนะครับวิ่งไปวนนะครับพอวิ่งไปวนเนี่ยมันออกไปอีกฝั่งหนึ่ง มันจะมีเสื้อกลางปิดไว้อันนี้แป๊บแย่มาแป๊บแย่ไปนะฮะมันจะวิ่งไปวนแล้วกว่ามันจะออกมาได้เนี่ยมันจะต้องผ่านรูที่เราเจาะเนี่ยแหละนะครับเหมือนผ่านรูนะฮะคล้ายๆเป็นเหมือนเขาวงกตง่ายๆเลยนะครับเข้าไปแล้วไปวนหน่อยแล้วออกมาเนี่ยก็เป็นหม้อพัก2ห้องนะครับ คราวนี้มันเกี่ยวอะไรกับการกินการที่ว่าพอเปลี่ยนหม้อพักแล้วมันจะเบลอๆนะครับ มันวิ่งแล้วส่วนผสมไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่า พอละเครื่องยนต์เนี่ยพอละมันเกิดการคายไอเสียเยอะนะครับ หนึ่งพอแรงไอเสียมันโฟออกไปได้ดี มันจะทำให้เครื่องยนต์ มีแรงดึงที่ air flow ได้มากขึ้นด้วยนะครับ มีแรงดึงที่ air flow ได้มาก อากาศ นะครับจะเข้าได้มากพอเมื่อใดที่มันคายออกได้อากาศ มันจะมีมวลเข้ามามากทันทีโดยอัตโนมัติคราวนี้พออากาศเข้ามากแต่น้ำมันเท่าเดิมเนี่ยน้ำมันซึ่งไม่ได้เพิ่มเยอะขึ้นเนี่ย ส่วนผสมก็จะบางลงมันทำให้รถมันวิ่งแล้วมันวิ่งแย่กว่าเดิมความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทำท่อทำไมมันแย่กว่าเดิมนะ มันไม่ใช่ท่อเขาไม่ดีนะ เราต้องจูนเพราะเราไปทำท่อมานะครับคราวนี้อีกเหตุหนึ่งที่ทำให้ มันวิ่งไม่ได้คือ พอเวลามันโล่งแล้วเนี่ย มันจะทำให้ ตัว ลูกสูบเนี่ยนะฮะในช่วงจังหวะ overlap หรือว่า มันจะมีจังหวะดูดอัดระเบิดตอนคายเนี่ยนะครับมันจะมีช่วง ID จะเข้าแล้วไอเสียจะออกที่วาล์วจะกำลังไอเสียจะเริ่มปิด ID เริ่มเปิดช่วงตรงเนี้ย ปกติแล้วถ้ารถท่อมันอั้นเนี่ย จังหวะตรงเนี้ยไอเสีย มันจะเดินทางได้ช้าลง มันจะทำให้ ID ที่เข้ามาส่วนหนึ่งเนี่ย จะถูกประจุเข้าไปอยู่ในกระบอกสูบ อย่างเต็มที่ แต่ถ้าช่วงจังหวะตรงเนี้ย นะครับ ถ้าช่วงจังหวะตรงเนี้ยถ้าท่อมันโล่งเนี่ย มันจะเกิดแรงดูดออกไปนะครับทำให้ ID ตัวเนี้ยดูดออกไปด้วยก็คือพูดง่ายดูดน้ำมันตามไปด้วย ทำให้น้ำมันในห้องเผาไหม้เนี่ยจาก มันเคยอยู่สมมติมันเคยอยู่10ส่วนมันตกหายไปเหลือ7ส่วน มันก็เลยทำให้น้ำมันบางรถไม่มีกำลังพอรถไม่มีกำลัง ต้องจูน นะครับต้องจูนนะครับจูนเพิ่มน้ำมันขึ้น ถามว่าทำไมทำท่อแล้วรถจะกินน้ำมันขึ้น เพราะ มันสูบน้ำมันลงไปด้วยนะครับอันนี้นะฮะมันสูบน้ำมันลงไปด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้รถที่ทำท่อเนี่ยถ้าทำแล้วยังไม่จูนรถมันจะวิ่งแย่ ในบางคันนะจะวิ่งแย่แย่แบบแย่เห็นได้ชัดเลยนะฮะบางคันก็จะวิ่งแบบดีขึ้นทันทีเพราะอะไรเพราะว่า สูบท่อบางทีมันโล่งไปนะฮะมันก็เลยทำให้เกิดอาการแบบนั้นแต่ถ้าเราจูนเข้ามาหารถมันจะวิ่งดี นะครับ เนี่ยนะครับ ทีแรกมันจะวิ่งแบบนี้ไม่ได้เลยนะฮะตอนนี้มัน รอบจบเดินต่อเกียร์ดันขึ้น นะครับรถเดินนะครับรถจะเดินแบบเดินไม่หยุดเลยนะฮะแต่ถ้าตอนนี้เราเอาไฟล์เดิมใส่เนี่ยรถจะ แล้วแบบรอบช้ามากแบบมองเห็นรอบเดินเลยนะฮะแล้วไม่ไปเลยนะครับเราจะรู้สึกว่ามันพอทำท่อทำไมมันแย่กว่าเดิมวะนะครับ บางทีร้านท่อบอกว่ามันก็ได้อยู่แล้วนะ แต่ครั้งนี้ เราต้องมาปรึกษาร้านจูนด้วยเพื่อที่จะปรับให้มันเข้าหากันนะฮะคันนี้เดิมทีตอนขึ้นวัดแรงม้าตอนที่หลังทำท่อเลย เมื่อกี้มันกดไม่ไปนะฮะมันเหลือประมาณ64นะฮะมันไม่ขึ้นนะฮะแรงม้ารุ่นนี้มันอยู่ประมาณ80นะครับแต่วัดจริงๆถ้าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไม่เกิน75แต่คันนี้พอหลังจูนแล้วไปประมาณ89 90สรุปแล้วพอจูนแล้วทำท่อแล้วแรงม้าขึ้นมามากกว่าเดิม แต่ต้องจูนถ้าไม่จูนแล้วมันไปไม่ได้แต่บางคัน ไปได้แต่ถามว่าถ้ารถคันนี้ ทำท่อแล้วแบบว่าไม่ต้องจูนเลยทำไง ต้องใส่หม้อพักที่มัน ไส้วนที่มันแน่นกว่านี้ที่มันไม่โล่งแบบนี้นะฮะก็จะไม่ต้องจูนนะครับ อันนี้เป็น ทฤษฎีเรื่องหม้อพักเลยนะครับเพราะว่าที่เราอธิบายได้เพราะว่าเราทำนะครับเราผลิตนะครับต้องใช้คำว่าผลิตเลยนะผลิตแล้วก็ขายเลยนะครับแต่ไม่ได้เป็นระดับโรงงานเป็นระดับอุตสาหกรรมครอบครัวนะครับ แต่ทำได้ก็คือใน1สัปดาห์เราก็ทำได้เป็น10 ลูกนะฮะลูกหนึ่งแต่ก่อนเนี่ยในสมัยก่อนลูกละ500 บาทเองนะ เพราะค่าเงินมันตอนนั้นทองมันบาทละประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 4,000 นะตอนนั้นนะฮะ ลูกละ500ทำท่อทั้งคันเนี่ย 2,000 บาทเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วต้องมีเป็นหมื่นใช่ไหม ผมก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่แหละแต่ผมรู้ว่าน่าจะ 7-8,000 น่ะยังต่ำอ่ะสมัยก่อน 2,000 บาทนะที่ร้านทำท่อนะฮะคอยันหางเลยนะไปด้านท้ายเลยนะ 2,000 บาทนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้ แล้วก็ เนี่ยครับอันนี้ก็ร้านท่อไอเสียนะฮะแต่ก่อนก็ประมาณนี้ที่บ้านผมก็ทำประมาณนี้เลยนะครับ แต่มันเป็นเทคโนโลยีเก่าแต่ท่อสมัยเก่าเสียงจะดีกว่าท่อสมัยใหม่เพราะอะไรเพราะว่า มันเป็นงาน handmade เป็นแบบมือเจาะนะครับแล้วมันใช้แป๊บหนามากซึ่งสมัยนี้ใช้ตะแกรงม้วนก็คือตะแกรงเนี่ยมันจะเป็นปั๊มรูๆมาเลยแล้วเราเอาไปม้วนให้เป็นไส้ คราวนี้ตะแกรงม้วนเนี่ยพอใช้ไปสักพักตะแกรงมันจะหลุดท่อมันจะดังแป๊กๆๆดังแบบน่ารำคาญดังเหมือนค้างอยู่ข้างในเพราะว่าตะแกรงมันหลุดก่อนท่อยังไม่ทันผุ นะครับแต่ไส้หลุดก่อนแต่ทางร้านผมเนี่ยแต่ก่อนทำคืองาน handmade ท่อหนาเจาะกว่าจะได้ไส้แต่ละอันเนี่ยต้องนั่งเจาะนะฮะแล้วเสียง ดีกว่านะครับเพราะวัสดุ เหล็กมันเหมือนกับว่ามันสะท้อนได้ดีกว่านะฮะเสียงนะฮะ มันก็เลยทำให้งาน handmade เนี่ย มันได้จำนวนน้อยนะครับแต่คุณภาพใช้ได้เป็น10 ปีนะฮะกว่าจะเปลี่ยนกันนะฮะในสมัยก่อนนะฮะ คราวนี้เราปรับแต่งแล้ว คันเร่งก็จะมาไวแล้วก็ เนี่ยช่วงกลางคันเร่งก็จะมีเนื้อ speed เดินมีแรงบิดนะครับ นี่นะครับเหยียบเบาๆเนี่ยรถเดินเลยนะฮะเนี่ย รถมันเดินเร็วมากเลยนะพอเหยียบผมเหยียบไปนิดหนึ่งเนี่ยรถอังคันเร่งไว้ นะครับ เนี่ยเบาๆเลยนะครับ รถมันเดินปื๊ดเลยนะ เนี่ยถ้าปล่อยมันไหลนะมันไปเรื่อยเลยนะฮะ อันนี้มันมีเตือน speed นะ โอ้เดินดีมากนะครับ เห็นไหมฮะเกียร์ไม่ต้อง change แต่รถโคตรเดินเลยนะครับเดินแบบ ช่วงล่างเริ่มไม่เอาแล้วนะเริ่มไม่เอาแล้วช่วงล่าง วิ่งดีมากนะครับหลังจากจูนแล้ววิ่งดีมากทำไมวิ่งดีก็คือเหตุผลตรงนั้นนะครับก็คือว่า ช่วงลูกสูบ คายไอเสียนะครับลูกสูบเนี่ยมันจะดูดไอดีดูดอากาศแล้วจุดระเบิดปั้งพอจุดระเบิดปั้งช่วงคายไอเสียช่วงลูกสูบไล่ขึ้น ไอเสีย วาล์วไอเสียเปิด คราวนี้ช่วงจังหวะที่ลูกสูบกำลังจะลงเนี่ยมันจะมีช่วงวาล์วไอดีเปิดสวนลงมาแล้วไอเสียยังปิดไม่สนิทช่วงนั้นแหละไอดีบางส่วนมันจะออกไปถ้าเวลาเราทำท่อโล่งนะครับมันจะวิ่งตามกันไป นะครับมันจะวิ่งตามกันไปเพราะว่า ท่อมันโล่งแล้วมันทำให้มันดูดไอเสียออกไปด้วยนะครับ มันจะมีแรงดึงนะครับมันจะมีแรงดึงบางส่วนนะครับ ก็คือลักษณะคล้ายๆกับ แรงดึงเนี้ยเหมือนกับว่า สมมุติว่าเราใช้สายยางฉีดน้ำนะฮะแล้วเราเอาท่อลมเนี่ยเจาะเข้าไปกลางสายยางเนี่ยเราฉีดลมพ่นไปเนี่ยแรงดึงตัวเนี้ยมันจะดึงไอตัวน้ำเนี่ยออกมาเร็วกว่าเก่านะครับเนี่ยลักษณะอย่างนี้เลยนะมันจะมีแรงดึงออกไปนะฮะมันทำให้เชื้อเพลิงอ่ะมัน ลดน้อยลงทั้งที่มันเคยจ่ายเท่านี้แล้วมันวิ่งได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากทำท่ออาจจะมีการเรื่องกินน้ำมันนิดนึงในช่วงเหยียบนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับในบางครั้งถ้าเรา ไม่อยากจะให้มันเกิดอาการแบบนั้นเราต้องทำท่อที่ไม่โล่งมากนะครับก็คือเป็นท่อพักเยื้องแต่ในบางครั้งท่อเยื้องเนี่ยก็ต้องดูว่าเยื้องเนี่ยรูที่มันเจาะเนี่ยมันเท่าไหร่อีกนะครับมันมีรายละเอียดเรื่องนั้นนะฮะรูเจาะรูเล็กรูใหญ่นะครับเพราะแต่ก่อนนะผมจะเจาะรูกันเนี่ยจะใช้สว่าน เหมือนหัวไม้ขีดนะครับอันนี้เจาะรูเล็กแต่ถ้าเจาะรูใหญ่มันก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเลยนะครับมันก็จะโล่งกว่าเดิมท่อเยื้องเหมือนกันแต่ถ้ารูใหญ่มันจะวนได้เร็วกว่านะครับมันมีหลายสูตรมากนะครับแล้วก็มี เยื้องแบบ3ห้อง2ห้องนะครับมีหลายแบบมากนะครับ มีเยื้อง2ห้อง3ห้องมีใยแก้ว นะครับมีใยแก้วตำนะครับใยแก้วที่เขาใส่ในดอกลำโพงนี่แหละนะครับมันเพื่ออะไรเพื่อให้เสียงมันนุ่ม ถ้าท่อไม่มีใยแก้วมันจะแป้งแป้งแป้งแต่ถ้าท่อมีใยแก้วมันจะเร่งแล้วมันจะมีเสียงเหมือนกับนุ่มกว่านะครับอันนี้ก็เป็นการทำท่อนะครับ แล้วก็ header ก็มีผลนะครับ header ก็มีผล ทุกอย่างมีผลหมดนะครับเรื่องท่อเสียก็เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนนะครับบางทีเราทำท่อไปแล้วเนี่ยรถวิ่งไม่ดีอย่าเพิ่งไปโทษร้านท่อนะฮะว่าโอ้พี่ ท่อผมแม่งรถผมวิ่งกว่าเก่า เดิมทีรถ เดิมผมวิ่งดีกว่านี้ทำไมทำท่อมันแย่อย่าเพิ่งไปโทษร้านท่อท่ออาจจะแบบว่าดีก็ได้แต่เรายังไม่ได้จูนนะถ้าเราจูนแล้ว มันอาจจะดีก็ได้แต่ถ้าจูนมาแล้วเนี่ยถ้ามันผลมันออกมาไม่ดีเลยผมก็จะบอกเลยว่า น้องไปให้ร้านเขาเปลี่ยนให้เล็กลงหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เราก็ต้องปรึกษากันก่อนนะฮะบางทีบางคันมันได้สูตรเลยเพราะว่าจะถามว่าสูตรพวกนี้มันไม่ตายตัวนะ มันไม่ตายตัวหรอกบางทีมันนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องลองปรึกษาร้านจูนดูก่อนนะครับ ถ้าจูนดีๆมันก็จะออกมาแบบนี้ วิ่งแบบลื่นๆเหยียบคันเร่งมานะครับ ตอบสนองดีนะครับเดินดีไหลปลายนะครับแม่งมาทุกอย่างเลยนะครับ ข้อดีแม่งมาหมดเลยเวลาหลังจูนแต่ว่าก่อนจูนมันดูจะแย่ๆนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ขี่แบบเบาๆนะฮะ เดินเนี่ยเดินผมวางเท้าไว้หน่อยเดียวนะฮะ รถเดินเองเนี่ยรถมันต้องประมาณนี้นะวางเท้าแล้วเดินเองความเร็วเดิน รอบไม่เดินมากแต่ความเร็วเดินนะครับอันนี้วางเท้าเบาๆเลย นะครับ นี่ครับโอ้โหไหลแบบ ขับลื่นเลยนะฮะเปลี่ยนท่อแล้วขับอย่างนี้ก็น่าจะ happy นะฮะ อันนี้ ที่เขาเอารถมาทำก็น่าจะ ประมาณว่ามันน่าจะวิ่งประมาณนั้นอยู่ เพราะกดบนเรโน่ก็รู้แล้วรถมันไม่ไปนะมันล่าแล้วมันโอ้โอ้นะฮะ แต่ตอนเนี้ย บอกได้เลยว่าคนละคันนะครับ ลื่นๆนะครับแตะเบาๆเดินนะครับ ช่วงถามว่าช่วงเดินไปแล้วจะมีกินน้ำมันไม่มันต้องยอมรับนะครับเพราะว่า คือมันได้กับความแรงขึ้นมาแรงม้ามันขึ้นจริงนะครับแรงบิดขึ้นจริงต้องแต่ไม่ได้กินกันว่าโอ้โหแม่งกินแบบบรรลัยเลยนะมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะฮะก็คือก็นิดนึงแต่ไม่ได้โอ้โหแบบ กินแบบรับไม่ได้นะไม่ขนาดนั้นนะ ช่วงคันลงคันเร่งนี่ไม่ต้องใส่คันเร่งไฟฟ้าเลยนะ เหยียบ เร็วแบบควบคุมได้เร็วแบบไม่ใช่ว่าโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้นะฮะแตะแล้วแบบหัวทิ่มไม่ใช่ขนาดนั้นเร็วแบบ เท้ายังเขาเรียกว่าเซนซิทีฟ ความรู้สึกที่เท้าเรามันคุมได้เร็วแบบนั้นนะครับ นี่นะฮะ เร็วแบบวางเท้ากดไปนิดนึงมาแต่ไม่ใช่ถึงขนาดว่ากระโจนนะฮะผู้หญิงจะขับได้อย่างนี้นะผู้หญิงขับได้การออกตัวต้นจะดีขึ้นเลยนะครับนี่ออกตัวฮะไม่เหนื่อย ขี่ดีมากนะครับขี่ดีมาก ต้องมาลองนะครับ ต้องมาลอง ช่วงเดินก็นะพร้อมเลยนะถึงร้านก่อนแล้วนะครับ โอเคอันเนี้ย สมบูรณ์ส่งงานได้นะครับที่แรกเร่งตัวปานเนี่ย นะเสียงมันไม่เอาอะไรเลยนะฮะเสียงมัน คือน้ำมันมันบางแล้วก็แบบ เร่งมันจะดูแย่ๆหน่อยนะฮะตอนนี้เร่งตัวปานแวดแวดเลยนะฮะ นะครับเร่งไม่ต้องเร็วแต่ขี่ดีนะครับเร่งไม่ต้องขนาดเร็วมากแต่ ขับดีเลยนะครับ รอบเดินบงเดินเบายังเป็นรถ standard ได้นะครับแต่รถทุกคันเวลาแฟดเนี่ยอย่างโตโยต้าหลังจากเราปรับโปรแกรมมันจะมีรอบต่ำนิดนึงมันใช้เวลา learning ประมาณวันหนึ่งนะ learning ตัวมันเองเพราะมันกำลังจับรอบอยู่ว่ารอบเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวมันจะเข้าที่เองแต่อันนี้เข้าที่ไวอันนี้เข้าที่แล้วนะฮะ บางคันก็รอบมันต่ำๆเนี่ยพอวิ่งสักพักก็จะหายนะ อันนี้ส่งงานอันนี้จบนะครับแบบสมบูรณ์ด้วยนะครับ อธิบายเรื่องท่อไปด้วยนะครับโอเค